อิทธิบาทสี่คือหลักธรรมที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทำ ทั้งเรื่องงานการเรียนหรือการพัฒนาตัวเอง เป็นปัจจัยของความสำเร็จที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ และเข้าใจง่ายมากถ้าอธิบายแบบนี้ หนึ่ง ฉันทะความพอใจรักในสิ่งที่ทำ ถ้าเรารักสิ่งที่ทำมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลย แปลให้เข้าใจง่าย ทำด้วยใจอยากทำไม่ใช่เพราะถูกบังคับ ตัวอย่างนักเรียนคนหนึ่งรักการวาดรูปมากวาดทุกวันโดยไม่เบื่อ พอเรียนศิลปะเลยเรียนเก่ง เพราะรักในสิ่งที่ทำ สอง วิริยะ ความภาคเพียรพยายามไม่ย่อท้อ ความตั้งใจที่ลงมือทำจริงไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ แปลให้เข้าใจง่าย ขยันทำต่อเนื่องไม่หยุดกลางทาง ตัวอย่าง คนอยากเป็นนักร้องฝึกซ้อมร้องเพลงทุกวันแม้ไม่มีเวทีแสดงก็ยังไม่หยุดฝึก เพราะรู้ว่าต้องใช้เวลา สาม จิตตความตั้งใจจดจ่อใส่ใจเต็มที่ โฟกัสไม่วอกแวกไม่ทำแบบขอไปที แปลให้เข้าใจง่าย ทำอะไรต้องมีสมาธิใส่ใจสิ่งนั้นจริงๆ ตัวอย่าง คนเขียนหนังสือคนหนึ่งปิดมือถือ ปิดแจ้งเตือนแล้วนั่งเขียนวันละสองชั่วโมงโดยไม่เล่นอย่างอื่น ทำให้เสร็จงานเร็ว สี่ วิมังสา การพิจารณาทบทวนปรับปรุง ทำแล้วคิดต่อวิเคราะห์ว่ามีอะไรต้องแก้ไขบ้าง แปลให้เข้าใจง่าย รู้จักคิดวิเคราะห์ทดลองแล้วค่อยๆ ปรับให้ดีขึ้น ตัวอย่าง คนขายของออนไลน์ ทดลองโพสต์สินค้าเวลาสามแบบแล้ววิเคราะห์ว่าช่วงเวลาไหนขายดีสุด แล้วเอาผลมาปรับการโพสต์ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย สรุปจำง่าย รักในสิ่งที่ทำ ฉันทะ ลงมือทำไม่หยุด วิริยะ ทำด้วยใจจดจ่อ จิตตะ คิดและปรับปรุงเสมอ วิมังสา หากคุณใช้หลักอิทธิบาทสี่ในชีวิตประจำวัน เช่น การเรียน การทำงาน การสร้างนิสัยใหม่ การฝึกเทรด หรือออกกำลังกาย คุณจะเห็นพัฒนาการและเข้าใกล้ความสำเร็จแบบยั่งยืนมากขึ้นแน่นอนครับ